ฮือฮาหนักมากคู่รักคนดังหวนร่วมงานกันอีกครั้งหลังเลิกรา เป็นความรักในช่วงวัยเด็กที่ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันสำหรับคู่ของมาร์ช จุฑาวุฒิและปันปันสุทัตตา ซึ่งทั้งสองคนนั้นยังคงร่วมงานกันได้เหมือนเดิม ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรต้องคาใจอีกแล้ว เพราะต่างเดินหน้าเดินทางในชีวิตของตัวเอง ล่าสุดมาร์ช จุฑาวุฒิได้ปล่อยภาพการทำงานคู่กับปันปัน ออกมาให้ได้รับชมกันผ่านอินสตาแกรมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เป็นการถ่ายงานให้กับซิทคอมเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง แฮชแท็กสุภาพบุรุษสุดซอย คืนนี้หนึ่งทุ่มช่องวันสามสิบเอ็ดมาลุ้นกัน ซันดาวอะไรยังไง หลังจากที่ภาพเซตนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมานั้น ต่างมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ เริ่มที่ปิงปองธงชัยที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า อุ๊ย หัวใจจะวาย นอกจากนี้ยังมีตัวเศรษฐวุฒิที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า อุ๊ย และนอกจากนี้แฟนๆก็เข้ามาถล่มหัวใจกันอย่างหนักกับผลงานของทั้งคู่ในครั้งนี้ แหมก็ภาพหวานขนาดนี้ใครจะไปอดแซวไหวจ๊ะ